สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่ 6 กันยายน 2564 นะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตครับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 กันสักนิดหนึ่งสำหรับนะครับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 เนี่ยนะครับหลายท่านรับทราบดีแล้วว่านะครับก็มีการเริ่มลงทะเบียนนะตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนนะครับแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์นะครับตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นมานะครับทีนี้นะครับในส่วนของงวดที่2นะครับ 1,500 บาทนะครับก็จะมีการโอนเงินเข้าให้เนี่ยนะครับในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับนั่นคือไตรมาสที่ 4 ไตรมาสสุดท้ายสำหรับ 1,500 บาทนะครับเรามาอัปเดตกันนิดนึงครับว่ารายท่านที่ยังไม่ได้สมัครนะยังดูเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยจะมีสิทธิ์คงเหลือเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักทวนกันนิดนึงสำหรับรายท่านที่เขาเรียกว่าได้ใช้สิทธิ์ในช่วงของไตรมาสที่ 3 นั่นคือ 1,500 บาทแรกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็เรามาดูทบทวนกันนะครับในส่วนของปัจจุบันนี้วันที่ 6 กันยายนเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครมาที่เว็บไซต์ของโครงการคนละครึ่งนะก็จะสามารถเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับโครงการข้อมูลนะครับวิธีการเข้าร่วมสิทธิ์นะมีตรงนี้หมดสำหรับใครต้องการดูว่านะครับสิทธิ์จำนวนคงเหลือเนี่ยเท่าไหร่นะครับท่านสามารถดูปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับก็ดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือนะครับลองดูซิว่าปัจจุบันนี้เหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ ในส่วนของปัจจุบันนี้นะครับสิทธิ์คงเหลือนะที่สามารถสมัครได้และก็ยังสมัครได้อยู่ในจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ 895,339 สิทธิ์นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตกันในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ยังสามารถสมัครได้อยู่นะครับเกือบ 900,000 สิทธิ์นะใครที่นะครับตรงตามเงื่อนไขสามารถดำเนินการได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูเงื่อนไขนิดนึงสำหรับรายท่านที่ต้องการสมัครนะครับจริงๆมี2ปุ่มคู่กันนะปุ่มนี้ก็คือดูจำนวนสิทธิ์อย่างที่เราแบ่งปันตะกี้นี้ อีกปุ่มนี้นะครับก็คือปุ่มสีส้มเนี่ยก็คือเขียนคำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับถ้าท่านคลิกดูเนี่ยก็คือในเรื่องของนะครับสำหรับประชาชนแล้วก็สำหรับร้านค้าอันนี้คือถ้าเราเป็นประชาชนเนี่ยเราก็สามารถคลิกตรงนี้สีแดงตรงนี้นะครับแต่ว่าคลิกสีส้มตรงนี้ก่อนนะครับเขียนคำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วก็ตามด้วยสำหรับประชาชนสีแดงตรงนี้นะครับเงื่อนไขสำคัญนะครับข้อที่ 1 ก็คือมีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เป็นบุคคลสัญชาติไทยนะอันนี้คือข้อแรกข้อที่2นะครับอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนสำหรับหลายท่านนะครับหรือน้องๆแล้วกันเนาะที่วันนี้วันที่ 6 กันยายนเนี่ยครบ 18 ปีบริบูรณ์เลยนะครับก็สามารถสมัครได้เลยนะครับประชาชนสามารถเลือกลงทะเบียนได้ 1 โครงการเท่านั้นนะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขอื่นแล้วล่ะนะครับสำคัญก็คือตรงนี้นะครับเราครบ 18 ปีบริบูรณ์ไหมนะครับนะเป็นบุคคลสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนไหมถ้ามีก็ดำเนินการได้เลยครับส่วนตรงอื่นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมมีคู่มือด้วยนะน้องๆท่านไหนที่เขาเรียกว่าอยากจะมาศึกษา ดูรายละเอียดเนี่ยก็สามารถที่จะกดดูคู่มือนะครับการลงทะเบียนได้นะครับอันนี้ก็เป็นคู่มือนะเป็นไฟล์ PDF นะครับก็โครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับมีอะไรบ้าง อันนี้สิทธิประโยชน์นะครับอย่างที่บอกว่าทางด้านของภาครัฐนะมีการสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยนะครับก็คือช่วยเหลือเนี่ย 50% รับสิทธิ์นะครับไม่เกิน150บาทต่อคนต่อวันนะครับหรือสูงสุดไม่เกินนะครับ 3,000 บาทตลอดโครงการความหมายคือนะครับ 3,000 บาทเนี่ยเขาแบ่งเป็น2รอบอย่างที่บอกไป3เดือนต่อ 1,500 บาทนะครับแล้วก็อีก 1,500 บาทเนี่ยจะเริ่มโอนวันที่1ตุลาคม 2564นะครับการชำระเงินก็จะต้องผ่าน G-Wallet นะครับกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการอันนี้ก็เป็นการรับทราบข้อมูลกันนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติที่เราแบ่งปันไปตะกี้นี้นะฮะ มีอะไรอีกอันนี้เป็นเขาเรียกว่าขั้นตอนเข้าร่วมโครงการถูกไหมครับมีอะไรบ้างก็ลงทะเบียนนะครับท่านก็สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับปัจจุบันก็สามารถลงได้นะครับเมื่อเราลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะรับ SMS ยืนยันหลังจากการลงทะเบียน3วันนี่เป็นขั้นตอนและสเต็ปของเขานะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เมื่อเราได้รับ SMS นะหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จภายใน3วันเนี่ยท่านจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแล้วก็ผูกบัญชี G-Wallet เพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการนะน้องนะถ้าใครสมัครเข้ามาใหม่ก็สามารถทำตามนะครับในส่วนของขั้นตอนที่3ตรงนี้ได้ขั้นตอนที่4ครับก็เริ่มใช้สิทธิ์นะครับตั้งแต่อันนี้คือในเรื่องของไตรมาสที่3ซึ่งผ่านมาแล้วถ้าใครสมัครใหม่ก็เริ่มใช้สิทธิ์วันที่1ตุลาคมนะครับ 1,500 บาทนะครับในขั้นตอนที่5นี้สำคัญคืออะไรครับเราจะต้องเติมเงินเข้าไปบัญชี G-Wallet ของเราก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะทำการใช้สิทธิ์ได้นี่ก็เป็นลักษณะแล้วก็ไปใช้สิทธิ์นะครับที่ร้านค้าเข้าร่วมโครงการซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เกือบทุกร้านแล้วมั้งฮะที่เขาเรียกว่ามีแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับน้องๆก็สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้นะครับ ขั้นตอนของการที่จะลงทะเบียนนะพวกเราลองมาดูก็ได้นะครับในเขาเรียกข้อมูลนี้ก็แบ่งปันให้ชัดนะครับก็นะครับในเรื่องของการเข้าไปที่เว็บไซต์ตามที่เราแบ่งปันเมื่อกี้นี้นะครับก็คือกดในส่วนของการลงทะเบียนนะครับผมท่านก็กดปุ่มอันนี้คือขั้นตอนที่1เสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนที่2เนี่ยก็มีเขาเรียกว่ารายละเอียดใช่ไหมนะครับมีรายละเอียดให้ท่านก็อ่านรายละเอียดต่างๆนะครับข้างล่างก็จะมีติ๊กว่ายินยอมนะครับเงื่อนไขนะครับเสร็จแล้วก็กดนะในส่วนของตกลงหรือถัดไปตรงนี้นะครับในขั้นตอนที่2ตามด้วยขั้นตอนที่3เนี่ยเขาให้กรอกข้อมูลมีอะไรบ้างนะก็จะมีชื่อนะครับนามสกุลนะครับมีในส่วนของเลขบัตรประชาชน13หลักนะครับแล้วก็เลขหลังบัตรนะวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์อันนี้สำคัญเพราะว่าท่านจะต้องใช้รับเลข OTP นะครับข้อมูลรายได้นะครับประเภทรายได้อันนี้ก็กรอกข้อมูลไปนะครับในส่วนของการสมัครขั้นตอนที่3ต่อมาครับขั้นตอนที่4นะครับระบบก็จะให้ท่านกรอกเลข OTP ซึ่งนะครับทางด้านของระบบก็จะส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ของท่านในตัวเลข OTP 6 หลักนี้ เพื่อให้ท่านนำตัวเลข 6 หลักมาทำการยืนยันการลงทะเบียนนะครับเสร็จแล้วเมื่อท่านกรอกเลข 6 หลักถูกต้องเรียบร้อย ก็จะสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่ 5 ลงทะเบียนสำเร็จ นี่คือ 5 ขั้นตอนนะสำหรับน้องๆที่ต้องบอกว่าอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์แล้วก็จัดเลยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิทธิ์ยังมีอยู่ยังสามารถทำได้และก็ยังเหลือระยะเวลาพอสมควรเลยนะกว่าจะถึงวันที่ 1 ตุลาคมนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันนะนี่คือวิธีการลงทะเบียนในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับ5ขั้นตอนตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะทำการลงทะเบียนผ่านทางด้านของอะไรครับแอปพลิเคชันเป๋าตังก็สามารถทำได้นอกเหนือจากเว็บไซต์ตะกี้นี้นะครับ ขั้นตอนวิธีการก็จริงๆไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับสำหรับคนที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วเวลาท่านเข้าไปนะครับในส่วนของ G-Wallet ของท่านเนี่ยมันก็จะมีแบนเนอร์หรือเขาเรียกว่าไอคอนเมนูของโครงการคนละครึ่งสีส้มตรงนี้อยู่นะครับเมื่อท่านดำเนินการนะครับคลิกตรงนี้ใช่ไหมครับในเรื่องของกล่องสีส้มเนี่ยสิทธิ์คนละครึ่งก็จะมาปรากฏในขั้นตอนที่ 2 ก็คือในเรื่องของเงื่อนไขแล้วก็โครงการต่างๆท่านก็อ่านเหมือนเดิมครับเหมือนกับเว็บไซต์ที่เราแบ่งปันตะกี้นี้เราก็ติ๊กถูกนะครับในเรื่องของการยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดถัดไป ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการกรอกข้อมูลเหมือนเดิมเลยท่านก็ดำเนินการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเบอร์โทรศัพท์ที่สำคัญเนี่ยนะครับเลข OTP นะก็ใส่เหมือนกันทุกอย่างครับเสร็จแล้วนะครับก็จะมาสู่ขั้นตอนที่ 4 ก็คือเรื่องของการกรอกข้อมูลเลข OTP นะครับผมก็สามารถดำเนินการกรอกเลข OTP 6 หลักตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับสุดท้ายก็ขั้นตอนที่ 5 ก็กดอะไรเรื่องของการยืนยันก็จะเป็นการระบบนะครับนะรับข้อมูลถูกต้องนะก็รอ SMS ในส่วนของ 3 วันนะครับโอเคนะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนผ่านทางด้านของเว็บไซต์เรียบร้อยเนี่ยนะครับท่านก็จะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะครับต้องบอกว่าต้องเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นเวอร์ชัน11 ขึ้นไปนะอันนี้ก็แบ่งปันก็เป็นรายละเอียดของโทรศัพท์ของท่านนะครับว่าท่านเป็นระบบ Android หรือ iPhone อันนี้ก็ต้องดูเงื่อนไขตรงนี้เพิ่มเติมนะครับท่านสามารถสแกนนะครับ QR code ตรงนี้ได้หรือท่านจะพิมพ์ที่นะครับ Play Store ก็ได้นะครับหรือ App Store ก็แล้วแต่นะท่านก็พิมพ์ไปในเรื่องของอะไรครับเป๋าตังนะก็ดำเนินการพิมพ์เข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับสมมุติว่าท่านดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วยังไงต่อนะครับมาดูกันนิดนึงฮะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมสำหรับท่านใหม่นะก็แน่นอนครับเวลาเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะมีในเรื่องของการที่เราจะต้องยินยอมนะอันนี้ก็เป็นอ่านรายละเอียดนะขั้นตอนที่1นะครับก็กดยินยอมนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับตรงนี้นะครับติ๊กก่อนนะครับยินยอมแล้วก็ยืนยันเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้ท่านเนี่ยดำเนินการอะไรครับถ่ายรูปบัตรประชาชนซึ่งท่านก็จะเอาบัตรประชาชนมาวางนะสิ่งที่สำคัญเรามาดูขั้นตอนที่3เมื่อเราทำการถ่ายเนี่ยนะครับก็จุดสำคัญก็คือตรงเห็นไหมครับมันก็จะมีกรอบพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับด้านบนวงกลมซ้ายมือนะครับเป็นรูปครุฑนะครับขวามือด้านล่างเป็นรูปของอะไรครับหน้าตาของเราที่เป็นกรอบรูปนะครับท่านก็วางให้ตรงตรงนี้นะครับเมื่อตรงแล้วท่านก็กดถ่ายนะครับเสร็จแล้วก็จะมาสู่รายละเอียดของท่านนะก็ลองดูนะครับว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไรก็กดถัดไปนะครับนะมันก็จะเด้งในเรื่องของเลข OTP ไปที่เบอร์มือถือของท่าน ท่านก็นำอะไรครับในส่วนของเลข OTP 6 หลักนะในเบอร์ดังกล่าวนี้มากรอกใส่ในขั้นตอนที่5นะครับเมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็มาสู่ขั้นตอนที่6นะครับลองตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในเรื่องของชื่อนามสกุลนะต่างๆของท่านนะครับถูกต้องไหมอย่างไรเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับเมื่อทำการกดถัดไปแล้วนะครับผมก็จะมาสู่ขั้นตอนที่7อันนี้นะครับถ้าท่านมีนะครับในส่วนของอะไรครับแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับก็สามารถเลือกรูปแบบ A นะครับตรงนี้ได้หรือถ้าท่านไม่มีนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ท่านก็เลือกรูปแบบ B ตรงนี้ก็คืออะไรครับสแกนใบหน้ามาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อนะครับ สมมุติว่าเราเลือกรูปแบบ A ก่อนนะสมมุติว่ามีในเรื่องของแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับเราจะต้องทำอย่างไรนะครับก็นะครับมาเลือกนะครับในส่วนของ A ตรงนี้นะครับเมื่อเราเลือกแล้วมันก็จะอัตโนมัตินะครับไปในส่วนของตัวแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับท่านก็ดำเนินการนะครับในส่วนของใส่รหัสนะที่ท่านเข้าแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับมันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผมเมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับก็จะให้ยืนยันเลข OTP อีกครั้งหนึ่งนะครับผมท่านก็ใส่นะครับในส่วนของอะไรครับเลข OTP ที่ส่งไปเบอร์โทรศัพท์ของท่านเพื่อยืนยันอีกครั้งนะเสร็จแล้วนะครับเขาจะระบุให้ท่านเนี่ยทำการตั้งพินนะหรือเขาเรียกรหัสผ่านเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังท่านก็จะต้องตั้งตัวเลขนะครับ6หลักนะอะไรก็ได้จดไว้เป็นดีนั่นคือการตั้งครั้งที่1แล้วก็ตามด้วยครั้งที่2ก็คือการอะไรครับการยืนยันอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นตัวเลขเดิมเลย6หลักนะครับเหมือนกับตะกี้นี้เลยนะครับก็จะใช้ยืนยันครั้งที่2นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมนะก็จะเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยในเรื่องของการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับทีนี้ถ้าใครไม่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next เนี่ยนะครับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบ B นะครับท่านสามารถที่จะสแกนใบหน้าได้นะครับก็เลือกในส่วนของสแกนใบหน้านะครับเมื่อเราเลือกนะครับในเรื่องของรูปแบบ B คือสแกนใบหน้าเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดมาก็คือเขาก็บอกว่าเตรียมสแกนใบหน้านะครับซึ่งก็จะมีในเรื่องของการอะไรครับการแจ้งทิปหรือรูปแบบให้นะครับเขาก็ระบุว่าเฮ้ยสแกนในที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับวางอยู่ในกรอบนะครับเมื่อเราเข้าใจเราก็กดตรงนี้ครับด้านล่างก็คือว่าสแกนใบหน้านะครับเมื่อทำการกดนะครับมันก็จะมาปรากฏแบบนี้ท่านก็ลองดูนะครับในเรื่องของการสแกนใบหน้าซึ่งตรงนี้นะครับก็อาจจะมีความท้าทายเล็กน้อยสำหรับหลายท่านที่เขาเรียกว่าทำครั้งแรกอาจจะนะครับต้องช้าๆขยับดูกรอบตรงนี้ดีๆนะครับผมแล้วก็ค้างไว้นิ่งๆนะครับนะมันก็จะมีบอกนะในเรื่องของข้างบนคำแนะนำต่างๆนะครับสมมุติว่าได้ นะครับเมื่อเราสแกนหน้าผ่านหรือได้เรียบร้อยเนี่ยนะครับท่านก็จะมาใส่ในส่วนของอะไรครับในเรื่องของการตั้งพินมาเหมือนเดิมเลยครั้งแรก6หลักท่านตั้งไปนะครับแล้วก็ตามด้วยการยืนยันนะครับ6หลักตัวเลขเหมือนเดิมตะกี้เนี่ยนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือการยืนยันพินนะครับผมนี่คือเป็นลักษณะของรูปแบบนะครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมโอเคเมื่อเราดำเนินการนะครับนะทำการเสร็จสรรพตะกี้นี้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ A หรือรูปแบบ B นะครับผมก็จะมาสู่ในเรื่องของอะไรครับการลงทะเบียนต่อเนื่องเหมือนกันนะครับหลังจากดำเนินการใส่พิน6หลักเป๋าตัง6หลักเรียบร้อยใช่ไหมครับจะพบว่าขั้นตอนดังต่อไปนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะให้เปิดใช้งานนะครับในเรื่องของการสแกนใบหน้าหรือสแกนนิ้วอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะท่านก็เลือกเอานะครับเลือกเอาแล้วก็มาสู่ในเรื่องของรายละเอียดข้อตกลงนะครับท่านก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไขเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับเมื่อนะครับมาสู่ขั้นตอนนี้นะครับสังเกตว่าเขาก็จะมีขึ้นในหน้าเขาเรียกว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลใช่ไหมครับอันนี้นะครับให้เลือกตรวจสอบสถานะล่าสุดท่านกดปุ่มตรงนี้เลยนะซึ่งจะมีปุ่มตรงนี้อยู่นะครับในหน้าเป๋าตังเนี่ยนะครับในส่วนของการกดมาแล้วนะครับในกรณีที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จก็จะปรากฏแบบนี้ นะครับก็จะปรากฏแบบนี้กรณีที่ลงทะเบียนสำเร็จนะครับก็จะขึ้น G-Wallet เป็นแบบนี้เลยนะครับในหน้าต่างนี้นะอันนี้สำหรับคนใหม่ลองเช็คดีๆนะครับกรณีที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือว่ายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนข้อมูลไม่ถูกต้องอันนี้ต้องไปเช็คกลับไปเช็คใหม่นะครับนำบัตรประชาชนติดต่อสาขานะครับเนื่องจากนะครับสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนนะครับไม่ผ่านเกิน10ครั้งอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะยืนยันตัวตนนะครับใหม่อีกครั้งก็ว่ากันไปแอปพลิเคชันดึงข้อมูลการสมัครมาแสดงไม่ได้ชั่วคราวกดลองใหม่อีกครั้งอันนี้คือกลุ่มที่นะครับเป็นเงื่อนไขหรือกรณีที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะท่านก็สามารถดำเนินการแบบนี้ได้ส่วนใครที่ลงทะเบียนสำเร็จก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับก็บอกว่าบัญชี G-Wallet ใช้งานนะครับตามมาตรการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับเพื่อคนไทยอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ลงทะเบียนสำเร็จนะครับนั่นคือเรื่องของนะครับเกี่ยวกับในส่วนของการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ยืนยันนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะต่อมาครับก็คือเรื่องของการสมัครใช้งาน G-Wallet ครับยังไม่เสร็จสรรพนะครับมาดูกันต่อนะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเรื่องของการสมัครใช้งาน G-Wallet เนี่ยนะครับถ้าท่านเข้ามาถูกไหมครับกระบวนการขั้นตอนครับก็ต่อเนื่องจากสืบเนื่องจากตะกี้เลยนะครับก็คือขั้นตอนของการสมัคร G-Wallet เพื่อใช้งานเนี่ยนะครับขั้นตอนที่1นะครับก็เข้ามาสู่หน้าตาที่ท่านเนี่ยลงทะเบียนสำเร็จนะอันนี้สำหรับรายใหม่ก่อนเนาะนะครับก็เข้าสู่นะครับในเรื่องของการสมัครใช้บริการท่านก็คลิกตรงนี้เลยนะ เมื่อท่านดำเนินการนะครับสมัครใช้บริการก็จะมาสู่ขั้นตอนที่2ก็อ่านรายละเอียดให้ถูกต้องต่างๆนะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับยินยอมเงื่อนไขโครงการแล้วก็กดตกลงเสร็จแล้วมาสู่ขั้นตอนที่3ครับก็คือเป็นในเรื่องของการจัดการข้อมูลการยืนยันตัวตนนะครับก็อ่านรายละเอียดเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็กดยินยอมนะครับตามด้วยยืนยันตรงนี้ต่อมานะครับในขั้นตอนที่4นะครับผมก็จะต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนเหมือนเดิมนะสามารถที่จะดูรายละเอียดตรงนี้นะครับแล้วก็กดถ่ายรูปเสร็จแล้วดำเนินการเหมือนเดิมนะครับก็คือในเรื่องของการวางกรอบให้เรียบร้อยต่างๆอะไรเงี้ยนะครับผมนะ วงกลมด้านบนสี่เหลี่ยมด้านล่างนะครับขวามือเนี่ยนะครับเมื่อได้ท่านก็กดถ่ายรูปตรงนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเข้าสู่ในเรื่องของขั้นตอนนะครับซึ่งมีอะไรบ้างนะครับก็ให้ท่านกรอกรายละเอียดข้อมูลของท่านนะครับเมื่อกรอกเสร็จสับก็ดำเนินการกดถัดไปนะในเรื่องของข้อมูลบัตรประชาชน ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมมีอะไรบ้างก็กรอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการทำงานนะครับอาชีพต่างๆอะไรเงี้ยนะครับรายได้นะครับเมื่อท่านเลือกเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็กดถัดไป นะครับเสร็จแล้วนะครับก็มาสู่นะครับที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็ทำการเลือกให้เรียบร้อยกดถัดไปนะครับที่อยู่ปัจจุบันนะครับก็ถ้าใช้อยู่ตามบัตรประชาชนก็ติ๊กนะครับถ้าไม่ใช่นะครับก็สามารถติ๊กนะอันอื่นแล้วก็กรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้กรณีที่ท่านกรอกรายละเอียดละนะครับก็มาสู่ในเรื่องของอะไรครับกรอกข้อมูล CDD นะครับก็มีรายละเอียดนะท่านก็ลองอ่านดูเสร็จแล้วก็ดำเนินการนะครับตามข้อมูลนี้ไปนะครับนะครับนี่คือขั้นตอนที่7แล้วนะครับเสร็จแล้วก็จะมายืนยันเหมือนเดิมครับนะใน step แรกๆว่าจะเลือกแบบ A หรือ B ก็เช่นเดียวกันครับว่าเลือกนะครับในเรื่องของ A เนี่ยก็เป็นคนที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ถ้าเลือกเป็นแบบ B เนี่ยก็เลือกสแกนนะครับเลือกสแกนใบหน้านะครับผมโอเคมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ต่อมาครับก็ตาม step เหมือนเดิมครับถ้าเป็นกรณีที่เราเลือกนะครับรูปแบบ A นะครับกรุงไทย Next ท่านก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงไปทางแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ใส่รหัสกรุงไทย Next นะครับยืนยันนะครับกรอกเลข OTP ที่ส่งไปในส่วนของเบอร์มือถือโทรศัพท์นะครับท่านก็สามารถกรอกยืนยันตรงนี้ลักษณะตามนี้เลยนะเสร็จแล้วนะครับก็จะมาทำการนะครับเขาเรียกว่ายืนยันด้วยกรุงไทย Next ใช่ไหมครับก็จะมามีรายละเอียดต่างๆนะครับท่านก็ลองดูนะข้อมูลบัตรประชาชนถูกไหม ข้อมูลเพิ่มเติมที่ท่านกรอกไว้ถูกหรือไม่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเป็นอย่างไรนะครับเสร็จแล้วก็กดยืนยันข้อมูลนะครับเมื่อกดยืนยันข้อมูลนะครับก็มาสู่ขั้นตอน 14 นี้นะครับก็เป็นการตรวจสอบข้อมูลนะครับเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยนะครับท่านก็จะมาสู่หน้าตาลักษณะแบบนี้ขั้นตอนที่15นะครับก็บอกว่านะครับเข้าสู่หน้าหลักท่านก็กดนะในขั้นตอน 15 มาสู่ขั้นตอน 16 ครับก็จะมาแสดงแบนเนอร์หรือกล่องที่เรียกว่าสิทธิ์คนละครึ่งตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมนะครับผมก็หลายขั้นตอนนิดนึงนะครับหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับถ้าในส่วนของสแกนใบหน้านะครับก็คือรูปแบบ B นะครับก็เช่นเดียวกันนะเราก็จะทำการเลือกนะครับสแกนใบหน้านะครับแล้วเราก็จะดำเนินการสแกนนะครับตรงนี้นะครับโดยเอาโทรศัพท์มาสแกนหน้าเรานะวางให้มันตรงนะครับเมื่อสแกนผ่านเราก็จะดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงถูกต้องหรือไม่อย่างไรก็กดยืนยันข้อมูลนะครับเสร็จแล้วมาสู่นะครับขั้นตอนของการตรวจสอบข้อมูลนะครับเมื่อตรวจสอบเสร็จก็มาปรากฏตรงนี้ สังเกตนะครับในส่วนของหน้าตาตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับก็จะมีเข้าสู่หน้าหลักนะครับเมื่อท่านกดเข้าสู่หน้าหลักก็จะมาปรากฏตรงนี้แบนเนอร์ในส่วนของสิทธิ์โครงการคนละครึ่งหรือกล่องสีส้มตรงนี้เพื่อใช้สิทธิ์ต่อไปโอเคนะครับนั่นคือเสร็จสรรพวิธีการประมาณนี้นะครับก็นะครับยังไงไปดูต่อนะท่านครับอันนี้ก็ขออนุญาตเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แบ่งปันนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับวิธีการใช้งานไม่ยากแล้วสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการขั้นแรกก่อนที่จะสแกนใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับท่านจะต้องเติมเงินของเราเข้าไปก่อนตรงนี้ฮะนะครับเวลาเราเติมเงินเข้าไปเนี่ยนะครับก็คลิกตรงนี้ครับก็คือเติมเงินเข้า G-Wallet ท่านจะเติมเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับผมสามารถที่เติมผ่านแอปพลิเคชัน mobile ก็ได้หมดเลยเมื่อเติมไปแล้วครับการใช้สิทธิ์นะครับแถมอีกสักนิดนึงท่านก็ไปเลือกซื้อสินค้าต่างๆใช่ไหมครับสำคัญดูว่าร้านค้าเขามีแอปพลิเคชันถุงเงินหรือไม่นะครับสมมุติว่ามีเลือกสินค้าเรียบร้อยสมมุติว่าสินค้านี้นะครับมูลค่าอยู่ที่200บาทแล้วกันนะครับเลือกเรียบร้อยเนี่ยนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับในส่วนของหน้าบัญชี G-Wallet เมนูของสิทธิ์คนละครึ่งนะครับแล้วก็จะมาสู่หน้าตาแบบนี้เขาก็บอกนะครับว่า 1,500 บาทตรงนี้จะโอนให้นะครับในส่วนของไตรมาสที่4ก็เป็นวันที่1ตุลาคมนะ 1,500 บาทแล้วก็สิทธิ์ที่ใช้นะครับ150 บาทที่รัฐเขาสนับสนุนให้นะครับเมื่อเราทำการกดแล้วก็ถ้าจะจ่ายก็ตรงนี้ครับสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับสแกนปุ๊บก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมนะขึ้นแบบนี้นะครับท่านก็ไปสแกนเลยครับถุงเงินของร้านค้าเดี๋ยวร้านค้าเขาก็จะสร้าง QR code ตามจำนวนที่ท่านซื้อให้นะครับเมื่อสแกนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นว่าอ๋อยอด200 บาทนี้นะหักจากโครงการที่รัฐให้โครงการคนละครึ่ง100หักจากเงินเราเนี่ยนะครับที่เติมเข้าไป100รวมแล้วเป็น200 บาทนะครับประมาณแบบนี้เมื่อถูกต้องเรียบร้อยเนี่ยนะครับท่านก็จะต้องใส่รหัส6หลักที่ท่านตั้งไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อใส่รหัส6หลักเรียบร้อยก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสับในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมโดยสรุปสำหรับนะครับในส่วนของน้องใหม่ที่กำลังสมัครเข้ามาก็ลองดูรายละเอียดนะตามที่ช่องเราได้แบ่งปันขั้นตอนไว้นะครับส่วนใครที่สมัครแล้วก็ใช้งานอยู่แล้วก็ลองดูทบทวนไปนะครับเอาละก็ถือว่าเป็นการสรุปให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับเหลือประมาณ 800,000 กับ 900,000 สิทธิ์นะน้องๆท่านไหนที่เขาเรียกว่าอายุครบ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ดำเนินการได้เลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางรัฐยังจัดให้อยู่นะครับแล้วก็ยังสามารถสมัครในเรื่องของการลงทะเบียนได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับวิธีการตั้งแต่เริ่มสมัครจนถึงการใช้เสร็จเนี่ยนะครับก็สรุปไว้ในคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงครับก็ขออภัยจริงๆแต่ว่าอยากจะแบ่งปันนะครับให้กับน้องๆหลายท่านที่ต้องการสมัครใหม่ก็ถือว่าเป็นดูเป็นแนวทางแล้วกันนะสำหรับในเรื่องของวิธีการทำนะครับก็ลองนะฮะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมถ้าติดอะไรก็พิมพ์มาสอบถามกันได้ครับก็เดี๋ยวหาข้อมูลแบ่งปันเพิ่มเติมกันนะครับเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ